ผมจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าอะไรดีวะ สูตรลับตำรับไอ้จอร์จแล้วกัน ผมจะตั้งชื่อมันว่าไอ้จอร์จจอร์จเนี่ยเป็นเพื่อนที่รู้จักกับเพื่อนกูอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็น เป็นคนที่ทำอาหารไม่เก่งเลย แบบไม่เก่งแบบไม่เก่งเลย คือทำอะไรไม่ได้เลย คือมึงทอดไข่มึงยังดำคือทอดไข่ยังไงให้เป็นนิโกรอ่ะ เปิดมาแม่งพลิกด้านออกมาแม่งเป็นไข่แบบโอ้ sup nigga what what's wrong with you bro Are you fucking shit Are you good bro Are you good ถือปืนอูซี่ยิงใส่มุกมึงเงี้ย get ไหมแม่งทอดทอดไข่ยังให้เป็นนิโกรได้อะเก่งมากเลยเฮีย skill ทำอาหารติดลบร้อยแน่นอนฮะแต่พูดงี้ก่อนดีกว่า ก่อนหน้านั้น พี่ดำไปเจอไอ้จอร์จได้ยังไง พี่ดำไปเจอไอ้จอร์จจากการที่เพื่อนของพี่ดำคนนี้ไม่ต้องจำชื่อหรอก ชื่อเฮียเลยดีวะชื่อช้อนแล้วกันไอ้ช้อน โอเคนะ กูกับมันเป็นเพื่อนสนิทกันไอ้ชูไอ้ช้อน มันก็เลยแนะนำกูให้ไอ้จอร์จพอจอร์จมีปัญหาว่าจอร์จอยากจะทำอาหารให้แฟนมันกิน แต่มันเป็นคนที่ทำอาหารเหี้ยเหี้ยมากเหี้ยชิบหายเหี้ยแฟนมันแดกไม่ได้ แต่แฟนมันชอบดู MasterChef แฟนมันคาดหวังว่ามันแฟนมันอยากจะได้ผู้ชายที่ทำอาหารเป็นผู้ชายที่ทำอาหารแบบอร่อยแบบแบบ MasterChef อย่างเงี้ยแบบอยากได้แฟนเป็นเชฟอยากได้แฟนแบบคนที่แบบทำอาหารเป็นอย่างเงี้ยแต่แฟนมันรวยมาก แฟนแบบแฟนมันรวยมาก แฟนเป็นคนที่แบบทำงานหาเงินเทรดคริปโตเป็นสายคอสเพย์ทำ OnlyFans แต่ทำอาหารไม่เป็นใฝ่ฝันว่าอยากจะได้แฟนเป็นเชฟอ่าแล้วไอ้โจชเนี่ยมันเป็นคนที่มันชอบผู้หญิงคนนี้มากแม่งชอบผู้หญิงคนนี้มากแม่งรักเลยแม่งยอมเลียตีนอ่ะเพื่อที่กูจะได้อยู่กับนางอะไรอย่างงี้ get ไหมนี่คือโจชกูอยู่อาชีวะจอชอยู่ราชภัฏจอชเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนกูอีกทีหนึ่งที่เรียนห้องเดียวกันมันเครียดวันนั้นมันเครียดมากเพราะแฟนมันบอกว่าอยากจะมาหออยากจะมาบ้านมันเพื่อมาทำมากินอาหารฝีมือเขาถ้าสมมุติว่ากินอาหารฝีมือเขาแล้วถูกใจแบบอร่อยเขาก็จะให้ไปอร่อยกับเขาด้วย <laughs> เขาจะให้เขาจะให้โจชไปอร่อยโอ OnlyFans แบบอร่อยใน OnlyFans ของเขาอย่างเงี้ย get ไหมโจชก็เลยแบบได้เลยเธอเตรียมตัวโดนเราอร่อยได้เลยเพราะว่าเราทำอาหารอร่อยมากเราทำอาหารเก่งมากๆเลยนะบอกให้ก่อนพอวางสายปุ๊บจอชแม่งเร่งรีบโทรหาโทรหาใครก็ได้แม่งนึกถึงเพื่อนกูคนเพื่อนกูที่เรียนสายอาหารด้วยกันแม่งโทรหาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดฮัลโหลช้อนช้อนช้อนมึงมึงว่างเปล่าไอ้เหี้ยช้อนเป็นคนที่เมากันเป็นคนที่แบบสไตล์เมากัญชาทุกวันมาเรียนตามมันต้องแดงตื่นมาเมาแต่กัญชา get ไหมสภาพไม่เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะพอดีกูกับช้อนนั่งด้วยกันช้อนแม่งเออเชื่อมึงแล้วกันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรกูมีเพื่อนเอางี้กูกูมีเพื่อนเดี๋ยวกูให้ดำมันไปแทนดำไหนวะกูไม่รู้จักไอ้เหี้ยมึงมามึงมาช่วยกูไอ้เหี้ยมึงสอนกูหน่อยมึงเรียนอาหารไม่ใช่เหรอเออเพื่อนกูเรียนอาหารมาเก่งกูอีก เอาคุยกับมันไปไอ้ช้อนแม่งเอาโทรศัพท์เอาคุยแม่งดิอะไรเออไปเอาไปคุยดิคุยอะไรเขาจะไล่มึงออกมั้งไอ้เหี้ยอะไรเอาดีๆไม่เขาเพื่อนกูเพื่อนกูอยากให้ไปทำอาหารเฮ้ยไม่ไปเสียเวลาเสียการเรียนไม่ไปเออมันบอกว่าไม่ไปเสียเวลาเสียการเรียนไอ้จอร์จแม่งกูได้ยินเสียงซีดซีดแบบซีดในมือถือแบบ กูขอร้องเพื่อน กูขอร้องไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงไอ้จอร์จร้องไห้เหี้ยตอนแรกกูจะไม่กูจะไม่เอาละกูจะไม่เอามือถือจากมันละไอ้ช้อนมันจะวางสายละแต่ว่าอ่ะมานี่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 เดี๋ยวกูคุยเองฮัลโหลครับสวัสดีครับใครครับอ๋อสวัสดีครับผมชื่อจอร์จนะครับผมเป็นเพื่อนของช้อนมิทราบว่านี้คุณชื่ออะไรนะครับชื่อดำครับอ๋อ คุณดำที่อยู่กับไอ้ช้อนใช่ไหมครับใช่ครับเรียนสายอาหารเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับใช่ใช่แล้ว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 คือคือผมอยากจะให้คุณน่ะมามาติววิชาอาหารให้ผมผมอยากจะทำอาหารเก่งอ๋อ ครับอืมแล้วแล้วไงต่อให้ผมติวที่ไหนติวที่บ้านผมได้ไหมครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะผมต้องเรียนแต่ว่าผมไปได้แต่ว่า คือ คือมันจะเสียค่าใช้จ่ายผมมากเกินไปหน่อยผมให้คุณเลยสามพันมาได้ไหมไม่ได้หรอคุณคือผมต้องอยู่ที่บ้านผมมีพ่อมีแม่แล้วเงินสามพันคุณอย่าลืมนะเว้ยว่ามันก็ต้องเสียการเรียนผมต้องโดดเรียนผมต้องไม่ผมต้องขาดเรียนมันไม่คุ้มนะคุณถ้าเสร็จงานผมเบิ้ลให้พี่อีกสามเท่าพิกัดอยู่ไหนเอาพิกัดมึงมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ไอ้จอชไอ้จอชแม่งส่งแม่งส่ง location ให้ตุ๊ดกูบอกไอ้ช้อนช้อนคลาสนี้คลาสนี้ยกไหมไม่ยกไม่ยกบอกว่ากูป่วยนะกูไม่สบายเวียนหัวน้ำมูกไหลท้องเสียกล้ามเนื้อฉีกโอเคนะโอเคนะบอกตามนี้นะโอเคไว้เจอกัน <laughs> เงินถ้ามันไม่มากพอซื้อกูไม่ได้ถ้ามันไม่มากพอซึ่งโอเคกูก็ขึ้นแก๊ปไปหามันบ้านมัน หลังใหญ่มากออกไปทางบ้านสวนอ่ะคือเปิดมันมีประตูรั้วประตูรั้วประตูรั้วที่มันประมาณว่ายังไงดีวะมันไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ก็เท่าบ้านกูเนี่ยเท่าบ้านกูแต่ใหญ่ขึ้นกว่าอีกนิดนึงแต่พื้นที่ไม่ได้ไกลใหญ่ขนาดนั้นเพราะบ้านมันในเมืองอะไรเก็ตไหม กูก็เลยกดกิ่งหน้าบ้าน คือกูไม่รู้ไงว่าเสียงเสียงมันอยู่ด้านในคือปกติกดกิ่งใช่ไหมมันจะต้องได้ยินเสียงด้านนอกแต่ประเด็นที่กูไม่รู้ว่าเสียงมันจะต้องดังดังด้านในกูก็เลยกด อยู่อย่างเงี้ยเฮียไอ้จอร์จแม่งวิ่งมา เป็นเฮียอะไรใครกดจอร์จใช่ไหมครับอ๋ออ๋อดำดำเหรอครับอ๋อสวัสดีครับขอโทษครับพอดีว่าเชิญเชิญเชิญข้างในก่อนครับนึกว่าเด็กเด็กมากดโอเคเดินเข้าไปบ้านโอ้บ้านมันสวยมากสวยสวยเลยสวยงามมากมันอยู่คนเดียวพ่อแม่มันทำงานต่างประเทศที่แรกที่มันพากูเข้าไปเลย แทนที่ปกติแล้วพาไปห้องปกติใช่ไหมจะพาไปห้องครัวก่อนถ่ายให้ถ่ายพากูไปไหนแม่งพากูไปห้องนอนก่อน <laughs> แม่งแม่งดีใจมากแม่งจับมือกูอย่างงี้โอ้สวัสดีคุณดำโอ้สวัสดีครับจะจับมือกูอย่างงี้สวัสดีครับโอ้เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเปิดประตูห้องนอนไปวับนั่นไงกูว่าละพวกมึงรู้จัก
จ๋องกะปิ๋ม
ไอ้จองกับปิ่มเท่าไหร่นะเว้ยพอหันหลังไปปุ๊บ อันยาวๆ ดำๆเท่านี้ยาวเท่านี้
Tentakel.
อยู่ในตู้ตู้กระจกด้วยตรงนี้อิวป๋องตรงนู้นอิวโอไม่มีขนาดเล็กกลางใหญ่สั่นได้สั่นไม่ได้หมุนม้วนได้ม้วนได้ม้วนไม่ได้แล้วแต่พอหันไปอีกด้านหนึ่งปุ๊บดีหน่อยเป็นหนังสือ หลักศาสนาความเชื่อแล้วก็อะไรอีกวะคัมภีร์ไบเบิล คือมึงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าห้องมันมีอะไรบ้างอิมะป๋อง อิวโอ ทางนู้นคัมภีร์ไบเบิล คือมึงไม่ละอาย แล้วมึงเชื่อไหมห้องแม่งมันมีรูปมันจะมีรูปพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์อยู่อย่างเงี้ย อยู่ตรงอยู่ตรงบนหัว อยู่ตรงบนหัวไอ้ไอ้ ที่ใส่แองอ้ามันอะมันจะวางไว้ตรงบนนี้ แบบ เอ่อขอโทษนะครับคือทำไมของพวกนี้อยู่ในห้องนะครับแล้วทำไมพระเยซูท่านถึงไปอยู่บนนั้นล่ะครับอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร พระเยซูไม่ว่าทำไมไม่ว่าครับเราไม่ได้ทำความผิดเราไม่ทำความชั่วเราเชื่อในตัวเองเราไม่ได้ทำอะไรใครเลย เพราะงั้นเองพระเยซูต่อให้เราบาปได้เราจะล้างเราจะล้างมันเองแล้วพระเยซูก็ไม่น่าจะเห็นด้วยเดี๋ยว จอช are you good มึงพูดจริงใช่ไหมคือมึงพูดจริงใช่ไหมมึงไม่ได้กวนตีนกูใช่ไหมจอชอันเท่าแขนมันอยู่ตรงนู้นมึงห้อยพระเยซูไว้ตรงนี้ มึงบ้า อ๋อครับผมครับครับแล้ว ชำระเงินตอนไหนดีครับ <laughs> ไอ้จอชมันเดินเข้ามา หนึ่งสองสามอ่ะสามพันไปก่อนอันนี้มัดจำนะมัดจำนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยนะครับอ่ะโอเคได้ รับเงิน นับสามพัน ใส่กระเป๋า พาผมไปห้องครัวดีครับเขาเดินนำหน้ากูไปห้องครัวเชื่อไหมห้องครัวเขาใหญ่มากห้องครัวเขานี่แบบโอ้โหห้องครัวดีๆห้องครัวนึงเลยอะแต่กลับกันไอ้จอชทำอะไรได้เป็นกูเลยถามแม่งก่อนเลยเออคุณจอชครับทำไมคุณถึงให้ผมมาสอนล่ะครับของพวกนี้คุณเรียนรู้ตาม YouTube ได้นี่ครับทำไมคุณไม่ทำอ๋อไม่ครับไม่คือผมอยากจะได้ผมอยากให้คนมาสอนเนี่ยอ๋ออย่างเงี้ยคุณจอชให้คุณน่ะทำอาหารให้ผมดูหนึ่งอย่างแล้วผมจะประเมินคุณเองว่าผมควรจะสอนอะไรคุณอ่า หลักสูตรเชฟจอชเลือกไข่เจียวจอชแม่งหยิบไข่มา ตอกไข่งับดูโปรมากตอกไข่ปุ๊บงับตอกไข่มือเดียวงับตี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 น้ำปลาน้ำตาลนิดนึงผงชูรสซอสฝาเขียวตีตีตีอ๋อตั้งน้ำมันไฟแรงปึ๊บพอจอชเทลงไปปุ๊บกูกูไม่พูดอะไรนะกูรอมันรอมันทำกูก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวคุณจอชไปเจอกันข้างล่างนะครับผมไปนั่งรอโต๊ะแล้วทีนี้ไอ้จอชแม่งทำไข่เจียวมามาเสิร์ฟกูมาเสิร์ฟบนโต๊ะ ไข่เจียวหน้าตาสวยมากไข่เจียวหน้าตาสวยมากเลยโอ้ยคุณจอชคุณจอชเขาทำได้นี่ไหนว่าคุณทำอาหารได้เป็นวะครับผมครับทำอาหารเป็นครับโอ้ยนี่สวยใช่ไหมครับขอบคุณมากครับผมกูตัดไปคำหนึ่ง ไอสัตว์ไอ้เฮียแม่งขมชิบหายขมมากกูลองพลิกด้านดำดำมากคือถ้าแดกเข้าไปนี่มะเร็งคือมะเร็งกับสวัสดีเซลล์เม็ดเลือดขาวโอ้สวัสดีโอ้ฉันมาเยอะเนี่ยเอ่อเปิดทางให้เราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเซลล์เม็ดเลือดขาวกูยอมเลยอ่ะกูนี่แบบ ประสาทจะกินคือหัวกูจะระเบิดไอ้เหี้ยเอาตรงกูเลยคิดเลยไอ้เหี้ยแล้วจะทำอะไรวะไอ้จอชแม่งเดินมานั่งโต๊ะอ่าผมพอทำอาหารเลยได้บ้างครับกูแม่งมองหน้ามันคุณจอชครับเอาตรงๆนะครับคุณแม่งน่าจะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอ้ไอ้จอชแม่งมองหน้ากูอ๋องั้นเหรอครับ แล้วกูก็เลยเริ่มคุยกับจอชคุณจอชครับทำไมคุณถึงอยากจะทำอาหารให้ให้ได้นะครับทั้งที่พวกคุณมีเวลาตั้งนานทำไมคุณไม่หัดทำไมคุณถึงถึงมาหัดวันนี้ครับคุณดำอย่าว่าผมนะอย่าว่าผมเป็นคนไม่ดีนะครับผมคือผมนะเป็นคนที่อยู่คนเดียวตลอดผมเหงามากผมเหงามากครับคุณผมอยากจะมีแฟนสักคนแล้วผมก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาหน้าตาดีมากเขาทำ OnlyFans หน้ากู โอ้ good โอเคแล้วไงต่อครับเหมือนฟ้าส่งนางมาหาผมนางเป็นคนที่ทั้งรวยทั้งฉลาดหน้าตาดี
นมใหญ่
ถูกสเปคผมเลยครับคุณดำมีเหตุผลครับเราฟังผมให้จบก่อนสิครับเหตุผลนะเขาเป็นคนที่ perfect ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวเขาทำอาหารไม่เป็นผมกับเขาก็เริ่มที่จะมาเจอกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วเจอกันที่ไหนครับ Discord ครับมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วนะอ่าแล้วไงต่อครับ ผมก็เลย อยากจะชวนนางมากินข้าวที่บ้านครับผมอยากจะโชว์ฝีมือให้นางดูเผื่อผมนั้นจะได้เป็นแฟนกับนางอ๋อ ครับกูก็เงียบๆสักพักหนึ่งอยู่ๆแม่งพูดขึ้นมาคือเอาตรงไหมคุณดำคือเขาบอกว่าถ้าสมมติเขาผมทำอาหารถูกปากเขาเขาจะให้ผมทำ OnlyFans ด้วยแล้วผมจะได้อึบเขาทุกวันผมขอโทษที่โกหกคุณนะครับจอช ไอ้เชี่ยไม่เป็นไรคุณจอชผมเข้าใจ ผมเข้าใจ แล้วว่าแต่เขาอยากกินอะไรอ่ะอืมเขาบอกว่าเขาอยากจะกิน beef Wellington คือคุณคุณดำพอสอนผมได้ไหมครับคือสอนได้ beef Wellington ไม่ได้ยากวิธีการทำ beef Wellington นะไม่ยากเลยคือไม่ยากเลยถือว่าโอเคถือว่าง่ายสำหรับกูมากกูเลยพามันเริ่มตั้งแต่ไปซื้อวัตถุดิบแป้งพับเห็ดแชมปิญองน้ำมันมะกอกนม แล้วก็เนื้อสันเนื้อสันในมันจะมีไม่กี่อย่างหรอกมันจะมีราวๆนี้แหละไม่เกินนี้อ่าแล้วก็มีโรสแมรี่ด้วยโรสแมรี่เพิ่มความหอมสำหรับการอบพาไปซื้อปั๊บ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 สันในสันในวัวต้มสันในวัวอย่างดีด้วยพอกลับบ้านปุ๊บกูใส่หมวกเลยใส่หมวกเชฟใส่กันเปื้อนกำลังเดินมาใส่ผ้ากันเปื้อนเลยคุณ ผ้ากันเปื้อนแม่งเป็นลายคิตตี้มึงเคยเห็นแบบผู้ชายผู้ชายแบบหน้าทรงกูอะกล้ามแม่งใหญ่ใหญ่กว่ากูแต่ตัวเล็กกว่ากูไหมแต่ใส่เสื้อกันเปื้อนลายคิตตี้ น่ารักมากอย่างแรกกูสอนมันเอาพังผืดของเนื้อออกกูควักมีดยาลีกระบะออกมาออกมาอย่างเท่ชวิง trim ออก trim ออก trim ออกมันก็มองอย่างเงี้ย สุดยอดเลยนะครับเนี่ยคุณทำได้ยังไงเนี่ยโหเหมือนคุณทำเหมือนมีเวทมนต์เลยวิธีไม่ยากหรอกที่มีดกูคมชุบทีนี้เกลือพริกไทยโปะให้ทั่ว โปะให้ทั่ว อ่าทีนี้ผมจะให้คุณทำเองนะวิธีการจับเนื้อเอาไปเซียในกระทะครับผมอ่า ไปเซียในกระทะคุณดำอะไรคือเซียอ๋อการเซียใช่ไหมการเซียคือการย่างบนกระทะอ๋อโอเคโอเคโอเคอยู่ๆกูปวดเยี่ยวกูปวดเยี่ยวกูไปเยี่ยวไปเยี่ยวประมาณสองนาทีพอกูกลับมาเนื้อแม่งดำเนื้อ ก้อนเท่านี้แม่ง แม่งดำไปครึ่งหนึ่งก็เลยตัดเนื้อส่วนนั้นออกไปจี่ไฟให้มันสวยให้มันสวยทั้งหมด แค่นั้นเองไม่มีอะไร ทีนี้ เห็ด แชมปิญอง กูบอกกูบอกว่าเห็ดแชมปิญองอ่ะ ให้สับนะสับให้ละเอียดแล้วให้ผัดกับเนยโอเคนะโอเคกูอ่ะวางมีดยาริบะไว้แถวๆนั้นทีนี้กูอ่ะเล่นมือถืออยู่ไอ้จอชไม่เอายิ่งจะดีบะกูอ่ะไม่สับสับสับวิธีการสับเนยใช่ไหมปกติสับเอ้ยสับสับเห็ดมันต้องสับงี้ตึ๊บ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 ซอยเห็ดซอยเนยตึ๊บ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 มันสับอย่างนี้ ไอ้เหี้ยกูหันมองไอ้จอชมีดกู กูยามจอชหยุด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 โอ้อะไรเหรอครับอะไรเหรอครับผมสับเห็ดอยู่โอ้โหมีดกูจอช มีดกู มีดอ่ะกูเห็นเลย แม่งบิ่นแม่งมีทั้งบิ่นทั้งแตกไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นใกล้ๆโอ้จอร์จจอร์จไอ้เหี้ยไอ้จอร์จไอ้จอร์จแม่งมองแม่งมองอย่างงี้อยู่ๆแม่งก็ก้ม ผมขอโทษผมสมควรตายไปขนาดนั้นจอร์จกูไม่ได้ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เอาคุณเอามีดที่คุณที่ผมทำพังอะเอามาแทงผมเลยคุณปาดคอผมเลยก็ได้ให้ผมเขียนวินัยกรรมให้คุณเลยก็ได้กูไม่ได้ว่าอะไรผมไม่เป็นไร ผมจะรับผิดชอบเองกูโอเคกูโอเคจอร์จกูโอเค I'm okay กูเลยหยิบมีดสำรองมา ซอยให้มันดูปั๊บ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 ทีนี้เอาน้ำมันกอกกับเนยไปผัดไปผัดกับเห็ดเห็ดกับแชมปิญองผัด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 อยู่อย่างนี้อ้าวจอร์จ เกลือเท่าไหร่ครับหนึ่งหยิบมือหนึ่งหยิบมือของเชฟของของการอยู่ในครัวคืออย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งหยิบมือแต่เขาว่าหนึ่งหยิบมือของไอ้จอร์จคืออะไรรู้ไหมกำมาหนึ่งแล้วมันก็โปะใส่ จอร์จ ไอ้จอร์จเฮียกูแม่งดับไฟเลยรีบดับไฟจอร์จไอ้สัตว์มึงทำอะไรจอร์จไอ้เฮียกูตาหลิวเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออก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  ไอ้เฮียซัดออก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 ไอ้เฮียไอ้จอร์จไอ้จอร์จแม่งโอ้ขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษจริงๆให้ผมทำยังไงได้บ้างผมขอโทษผมขอโทษให้ผมไปซื้อให้ใหม่ไหมไม่ต้องจอร์จมึงเขี่ยออกช่วยกูก่อนมันจะละลายไอ้เหี้ยเขี่ยออกเขี่ยออกแล้วลองชิมดู เหี้ยเค็มชิบหายโคตรเค็มเลยรู้ไหมวิธีการแก้คืออะไรกูใส่เนยกูใส่เนยเพิ่มแล้วก็ใส่เห็ดแชมปิญองเข้าไปเพิ่มเป็นเห็ดแชมปิญองพิเศษตอนแรกอะแชมปิญองอะถ้วยเดียวเอาไปมาแม่งถ้วยเท่านี้ตอนแรกถ้วยนี้แม่งไปมาที่นี้ หั่นไปอย่างนี้หั่นไปหั่นไปกูไอ้จอช่วยกันหั่น ใส่ใส่ใส่ผัด ผัดให้มันได้ ดีเค็มเหมือนเดิม แต่ว่าดีขึ้นหน่อยก็คือรสชาติของเห็ดอ่ะมันออกมาอยู่ความเค็มลดลงเยอะอยู่สำหรับคนกินเค็มอะพอกินได้อะไรอย่างนี้ ทีนี้แป้งพัฟเดินไปพาไปหา ลูกกลิ้งลูกเคยเห็นลูกกลิ้งไหมที่เขากลิ้งขนมปังอะจอร์จลูกกลิ้งคืออยู่ไหนวะมึงรู้ไหมไอ้จอร์จเดินไปไหนอ๋อแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปเอาลูกกลิ้งมาให้แม่งเดินไปห้องเก็บของแม่งเอาออกมาอ๋ออันนี้อาจจะเก่านะครับอย่างนี้ใช้ได้ไหม มันเอาเมาส์เมาส์ลูกกลิ้งให้กู <laughs> มันเอาเมาส์ลูกกลิ้งมึงเคยเห็นเมาส์ลูกกลิ้งไหมเมาส์เก่าๆอ่ะกูตอนนั้นกูจำได้อ๋อมันคือไม้คลึงไม้คลึงรู้จักไม้คลึงไหมอ๋อไม่ไม่ครับไม่รู้จักครับอ๋อไม่เป็นไรช่างมึงกูก็เลยเดินหาหาไม่เจอหาไม่เจอเลยเดินไงกูก็หาไม่เจอกูหยิบสากกระเบือ หยิบสากของแม่มันอะมาเอามานวดเอามานวดเอามานวดทีนี้ beef Wellington มันจะต้องเป็นตาข่ายใช่ไหมมันจะต้องมีสองชั้น layer สองชั้นคือตาข่ายกับแป้งพัฟตัดไว้สองส่วนก็คือส่วนแป้งพัฟกับส่วนตาข่ายกูตัดไว้สองส่วนส่วนแป้งพัฟ วางไว้ตรงนี้แม่ส่วนตาข่ายก็คือต้องใช้แม่พิมพ์ตาข่ายแต่มันไม่มีกูเลยต้องใช้มีดค่อยๆแซะออกค่อยๆแซะค่อยๆแซะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เป็นแป้งพัฟแป้งพัฟกูเข้าใจนะว่าแป้งพัฟปกติแล้วมันจะมีชั้นๆใช่ไหมมันจะเป็น layer ชั้นๆชั้นๆชั้นๆกูบอกว่า จอชแกะให้หน่อยกูบอกให้มันแกะซองมันรู้มันแกะอะไรมันแกะซองเสร็จปุ๊บมันลอกแป้งพัฟกูออกไอ้เหี้ยจอชทำอะไรอ่ะอ๋อผมกำลังแกะให้อยู่ครับจอชกูลาออกกูมึงทำเองเลยกูพอแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้วกูเกลียดมึงจอชไอ้เหี้ยมึงนะจอชนะมึงกับกูนะจอชไอ้คุยไอ้จอชไอ้เหี้ยกูกูมันก็เอ็นถามว่าเอ็นดูไหมเอ็นดูเอ็นดูเพื่อนนะเอ็นดูที่ประมาณว่าไอ้เชี่ยกูเอ็นดูว่ามึงเป็นคนที่ทำอาหารให้เป็นแม่งก็พูดกับกูว่าขอโทษนะครับผมมันห่วยแตกผมมันไม่ได้เรื่องแล้วแม่งก็นั่งแล้วมันอยู่ๆมันก็ถอดหมวกออก แล้วแม่งก็น้ำตาไหล อยู่เงี้ยแม่งแบบน้ำตาไหล ผมมันไม่ได้เรื่องผมคงต้องสิ่งอย่างนี้ตลอดไป ไอ้เหี้ยประเด็นนั่นคือกูเห็นขี้มูกมันขี้มูกมันย้อยลงมาย้อยลงมาเสร็จมันจะย้อยจะลงแป้งพับกูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จอร์ดเดี๋ยวขี้มูกมันอะน้ำตาขี้มูกมันอะกำลังหยดลงมากำลังจะหยดกำลังจะหยดเดี๋ยวตบกูตบบ้าง กูตบเนี่ยกูตบดั้งมัน เดี๋ยว มึงก็ทำได้นะบีเบลิงตันนะ พี่ตบผมทำไมอะขอโทษขอโทษขอโทษแต่ได้ทำได้นะบีเบลิงตันน่ะเชื่อมั่นดิเชื่อมั่นนะได้จริงๆเหรอพี่พี่ พี่ผมรักพี่ผมชอบผมรักพี่มากเลยผมรักพี่มากเลยกูก็กอดอก จ่ายมัดจำมาเพิ่มด้วย ไอ้จอร์จเป็นควักตังค์ให้เก็บเข้ากระเป๋าปะทำต่อกูก็เลยสอนมันให้ทำเป็นสามเหลี่ยมไม่ใช่ไม่สามรูป ข้าวหลามตัดเออสอนทำข้าวหลามตัดปึ๊บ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 พามาห่อเนื้ออย่างดีแปะไว้บนแรปมึงเคยเห็นแรปไหมแรปอาหารวางไว้แล้วก็ม้วนเข้าไปเอาไปแช่เย็นประมาณประมาณห้าประมาณสิบนาทีกูกับไอ้จอชมานั่งคุยกันจอชนี่นาย ทำเพื่อหีขนาดนี้เลยเหรอเอาพูดตรงๆนะครับใช่ครับผมไม่ค่อยเจอผู้หญิงเท่าไหร่แล้วผมก็เจอคนนี้เธอเหมือนนางฟ้าในสวรรค์ แล้วพี่รู้ไหม
ว่านางอูมาก
ไม่ต้องบอกกู ไอ้จอร์จไม่ไม่ต้องบอกกู เหี้ยตัวถาด beef Wellington ออกมา แล้วแล้วเอาที่เป็นแป้งตะข่ายโปะไว้โปะไว้เอาเข้าอบประมาณสิบประมาณสิบนาทีรอบละสิบนาทีแล้วแต่รอบละสิบนาที ออกมาติ้ง กูเอาออกมาหั่นให้มันดูโอ้โหไอ้จอร์จบตาวาวโอ้โห สุดยอดเลยโอ้สวยมากเหมือนกูลืมอะไรวะอ๋อ กูลืมทาไข่ไม่เป็นไรหรอก แป้งไม่เหมือนเหมือนจะไหม้อะมันปกติแป้ง beef Wellington ต้องทาไข่ต้องทาไข่ไว้ด้านบนด้วย get ไหมมันต้องทาไข่ไว้ด้านบนด้วยแต่ว่า กูลืมกูขอโทษกูลืมแต่ไม่เป็นไรแดกได้เหมือนกัน <laughs> กูก็เลยเอาออกมาออกมาเสร็จปุ๊บตัดแต่งจานลืมใส่ที่จริงกูควรจะใส่โรสแมรี่ระหว่างระหว่างย่างเนื้อด้วยแต่ว่ากูลืมช่างมึงแล้วกันอะไรอย่างนี้ตอนนั้นกูจำได้กูลืมทุกอย่างกูอยากกลับบ้านแล้วกูเบื่อไอ้จอชมากเลยจริงกูอยากกลับบ้านกูอยากรับตังค์แล้วอยากกลับบ้านมากๆเลย พอสอนมันเสร็จปุ๊บปาดออกมา แม่งอยู่ๆแม่งเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างนี้ถ่ายถ่ายถ่ายเช็ะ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  กูนึกว่าติดแกมไม่มาส่งให้แฟนมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ที่นะเขาทำเองเนี่ยทำซ้อมรอไว้เธอไว้เลยนะกูมองดูแชทแม่งอย่างเงี้ย แม่งพิมพ์ว่าแม่งพิมพ์ว่ารู้ไหมแม่งพิมพ์ว่านี่ทำฉันทำเองเลยนะ นี่ฉันน่ะทำรอไว้รอเธออ่าเธอจะมาวันไหนแม่งนางอ่านปุ๊บแล้วตอบอุ๊ยน่ากินจัง แล้วแม่งก็นางพิมพ์ก็แม่งพิมพ์หยอดคืนมาด้วยว่าอุ๊ยแล้วคนทำจะน่ากินด้วยไหม
Bro.
แล้วแม่งก็อย่างนี้ พี่ผมขอขอบคุณมากนะพี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวนางก็มาแล้วนะอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านายมาหาเราได้ไหมเดี๋ยวมาหาทำไมคือเราอยากให้นายเห็นเราตอนทำอาหารน่ะได้ไหมอ่าได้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 ขอบคุณครับนายผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แฟนมันมาพอดีมันไปรับที่สนามบินมาถึงบ้านพอดีกูไปไปถึงบ้านแฟนไปถึงบ้านมันหลังแฟนมันมาหาได้หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม รอบรอบนี้ไม่ได้ไม่รู้
กวนตีน
ติ๊ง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 แม่งเป็นสามชาติ๊ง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 ไอ้จอยไม่เดินมาพี่เป็นเฮียอะไรเออกูเองเออกูรู้โอ้มึงมึงก้าวร้าวมากเลยอะไอ้เฮียกูตอนแรกอะกูกะจะกวนตีนมันไอ้เฮียมันดูมันโกรธจริงมากเลยมึงเข้ามาเออกดเที่ยงนะ กูแม่งหงอยไอ้เหี้ยใส่เสื้อสีดำนี่กางเกงกางเกงกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะไอ้เหี้ยเดินเข้าไปสวัสดีครับผู้หญิงคนเนี้ยชื่อกูจะตั้งชื่อว่าเทปแล้วกันน้องเทปน้องเทปเนี่ยน่ารักมากสวยมากน่ารักมาก
ใหญ่มาก
แล้วทีนี้กูเห็นกูจะน้ำลายสอเลย <laughs> แบบว้าว bro แบบว้าวว้าวว้าว bro แม่งเดินเข้ามาพี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือทำอาหารให้พี่ให้พี่ดูเองเมนูแรกมันจะโชว์ beef Wellington ให้กูดูพร้อมกับแฟนมันที่นั่งข้างกูกูก็นั่งกูก็นั่งกูก็นั่งกอดอกอย่างเงี้ยแฟนมันก็เฮ้ยอยากกิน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 ฝีมืออยากกินฝีมือจอชจังเลยไอ้จอชแม่งหันหน้ามาอย่างเงี้ยได้แน่นอนที่รักอร่อยแน่นอนถึงใจจุ๊บเสร็จกูเหรอกูจะจุ๊บคืน <laughs> ไอ้จอชไปทำหน้าเริ่มอย่างแรกเลยสิ่งแรกที่กูเคยสอนมันคือการเอาตัดเนื้อก่อนตัดเนื้อเอาเนื้อสันในไปจี่ก่อนมึงรู้มันทำอะไรมาแม่งควักสามชั้นออกมา <laughs> แม่งควักควักสามชั้นเส้นยาวออกมาโอ้ยเหี้ยแล้วกูพูดอะไรไม่ได้ไงเพราะกูต้องรักษาฟอร์มมันรักรักษาฟอร์มมันไว้ว่าไอ้เหี้ยมันทำอาหารเป็นอย่างเงี้ยแม่งควักสามชั้นออกมานี่คือเนื้อสันในกูสันในสันในไม่มีหนังติดมันด้วย <laughs> แล้วแฟนมันก็ไม่รู้ไงกูก็ในใจกูแบบไม่ใช่สันในไม่ใช่ทำหมูกรอบเลยไอ้เหี้ยกูจำได้ว่าขั้นตอนต่อมาคือการผัดเห็ดคือการผัดเห็ดแชมปิญองเห็ดแม่งเห็ดเอาออกแม่งเอาเห็ดออกมาเห็ดที่มันเอาออกมาน่ะแม่งเป็นแม่งเป็นถังถังนี่คือเห็ดอะไรรู้ไหมแม่งเอาเห็ดเผาะมามึงเคยเห็นเห็ดเผาะไหมเห็ดเผาะเห็ดเผาะอีสานน่ะคือกูอายมากเลยอะกูอายมากเลยกูสอนเข้าไปไม่เข้าไม่เข้าหัวเลยแม่งสไลด์ออกมาผสมเห็ดฟางเห็ดฟางเห็ดเผาะใส่สไลด์สไลด์สไลด์ไปผัดกับน้ำมันมะกอกกับเนยอืมหอมมากเลยครับผมแม่งหอมเงี้ย <coughs> หอมมากเลยครับผมแฟนมันก็นั่งดูว่าสุดยอดเลยเหมือนเชฟเอียนเลยเย่เหมือนเชฟเอียนเลยแล้วมันผัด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 แล้วก็ชิมอืมอร่อยมากเลยครับเนี่ยที่รักชิมไหม <laughs> แม่งแบบตักตักขึ้นมาที่เราชิมไหมอ่าอืมเค็มนะเค็มไปหน่อยแต่ก็โอเคแหละคงจะเป็นรสชาติของเห็ดเห็ดเนาะใช่ไหมอร่อยเนาะกูก็ว้าวแบบว้าวหลังจากนั้นมาแป้งพับมันรีดดีมันทำถูกรีดถูกแต่รู้ไหมแป้งพับอ่ะมันต้องมีหนึ่งชั้นที่ไม่ตัดกับอีกหนึ่งชั้นที่ตัดแม่งไม่ตัดทั้งสองชั้นแล้วแม่งก็โปะแม่งทั้งสองชั้นโปะแล้วแม่งเอาแม่งแล้วแม่งเอา มันเอาอะไรนะ ซอสเห็ดเผาะทาตอนนั้นกู trigger มากมันเอาเนื้อมันเอาเนื้อสามชั้น ใส่เข้าไปม้วนกูสอนมันม้วนด้วยการใช้แรปไม่รู้มันจำมาจากไหน แม่งใช้แม่งใช้แม่งใช้มือปาดม้วน แล้วพอแล้วพอไม่ได้ที่ใช่ไหมพอเนื้อมันเกินขึ้นมาแม่งปะมันตบอย่างเงี้ยตบแปะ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 แล้วมันก็ใส่อีกชั้นหนึ่งโอเค คงไม่มีอะไรเหี้ยไปกว่านี้แล้วมันไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นปกติต้องแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่เอาอบเลยแม่งอบปุ๊บสามสิบกว่านาที แม่งออกมาแม่งดำแม่งดำแบบดำกูต้องกูต้องรู้สึกยังไงกับมึงอะ ไอ้เหี้ย โอเค กูจะถามแม่ง เสร็จหรือยังเสร็จอันนี้เสร็จหรือยังอ๋อเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูเนาะแม่งโชว์ออกมาด้วยความภาคภูมิใจแม่งดำ แล้วทีเนี้ยนางแม่งมองดูอย่างเงี้ย อ๋อ อ๋ออันนี้เหมือนในโซมะเลยที่มันจะตีแล้วมันจะแตกใช่ไหมเฮ้ยเธอเก่งอะมันก็คือแบบมึงเคยเห็นในโซมะไหมจะมีขนมปังตัวนึงที่เป็นครัวซองอะที่มันจะดำๆอะพอตีปุ๊บมันจะแตกออกกลายเป็นสีทองอะนางคิดอย่างนั้นเว้ย นางคิดว่าเออเนี่ยมันตั้งใจทำแป้งมันหนากลัวไม่สุกด้วยแม่งก็เลยเอาช้อนมาอาที่รักลองตีดูแม่งแม่งตีแปะ เสียงแบบเสียงคือแข็งมากแปะน่าจะออกแรงเยอะกว่านี้แม่งก็เลยตีแปะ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  ตีไม่แตกหลังๆมาเริ่มเอาเริ่มเอาค้อนมาทุบแล้ว ไม่เอาค้อนไม่เอาค้อนทุบทุบเนื้อมาทุบ ทุบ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  ทุบจนมันแตกแม่งแตกมันเป็นแป้งแป้งแข็งๆอ่ะ ไอ้จอชแม่งก็หยิบแม่งก็หยิบเข้าไปแม่งก็หยิบไปหลังแม่งก็หยิบหันหลังเข้าไปแล้วก็ขูดขูดขูดออกใช้เวลาสิบนาทีขูดออกค่อยๆขูดออก ขูดออกแล้วก็ตัดออกมาเป็นชิ้นสวยๆมาจัดใส่จาน แล้วให้นางชิม แล้วนางไม่ชิมคำแรกอืม อืม อร่อยอ่ะโอ้ยกรอบมากเลยไม่เคยกินเลยเนี่ยเธอเก่งจังเลย มันอร่อยได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงกันนี่แล้วแม่งก็แอคใส่กู โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ แต่กินเสร็จแล้วอยากกินของหวานต่ออ่ะแล้วแม่งก็มองหน้ากันอย่างนี้ แล้วแม่งก็จูงมือแม่งจูงมือขึ้นไป ไอ้จอชแม่งแม่งสะกิดพุงกู เฮ้ยนายขึ้นไปขบวนกับเราหน่อยให้กูขึ้นไปทำไมเรากลัวหน้าไปอยู่หน้าห้องมันก็ค่อยขึ้นไปนะไม่ให้แฟนมันเห็น หน้าห้องปิดประตูเกียดกูไปนั่งหน้าห้องแบบพิงเอาหลังพิงห้องอยู่อย่างเงี้ยมึงรู้ไหมสิ่งที่สิ่งแรกที่กูได้ยินไม่ใช่เสียงคางไม่ใช่เสียงอื้ออะกูได้ยินด้วยนามพระบุตรและพระจิต <laughs> ขอบคุณนะผู้เป็นเจ้าโอ้ยเหี้ยกูได้ยินเสียงไอ้จอร์จเป็นอธิษฐาน <laughs> นี่สินะเขาเรียกว่า Holy fuck แล้วนั้นกูก็เดินกลับเพราะกูก็ไม่อยากจะฟังต่อแล้วเฮียกูอยากจะออกตั้งแต่แม่งด้วยพระนามพระบุตรและพระจิต จบครับผม จบไอ้เฮียจบ